ที่โรงแรมแกรนด์ฮิลล์รีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพรเสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมศักยภาพกลไกด้านครอบครัวจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนเข้าร่วมโครงการ ทั้งนี้การอบรมเพื่อเสริมสร้างศักยภาพการทำงานให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้านครอบครัว และเฝ้าระวังป้องกัน แก้ไขปัญหา โดยให้ศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนดำเนินการเชิงรุก เพื่อป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้น และส่งเสริมความเข้มแข็งของครอบครัวทุกมิติ สนับสนุนให้ครอบครัวในพื้นที่มีความเข้มแข็งและอบอุ่น ผ่านการจัดกิจกรรมและประสานงานร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน พร้อมให้ทุกภาคส่วนบูรณาการร่วมกัน สร้างโอกาสให้ชุมชนได้เรียนรู้ และมีส่วนร่วมการพัฒนาสถาบันครอบครัว ทั้งนี้จังหวัดนครสวรรค์มีศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน ที่ขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านครอบครัวจำนวน 122 แห่งครอบคลุมทั้ง 15 อำเภอ